สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะมาอธิบายเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะสำหรับใครนะคะที่มีมือถือมีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็สามารถเตรียมลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ ได้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมนี้นะคะ จนถึงวันที่ 15 กันยายน 67 ค่ะ โดยกลุ่มแรกนี้นะคะ จะมี 2 กลุ่มย่อยก็คืออย่างแรกนะคะ กลุ่มคนที่เคยดาวน์โหลดแอปทางรัฐมาก่อนแล้วค่ะสำหรับคนที่เคยยืนยันตัวตนมาแล้วนะคะ ก็ให้ทำการกดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะ กดอนุญาตเช็คข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ แล้วตามด้วยกดยอมรับเงื่อนไขนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเรานะคะผ่านเกณฑ์นะคะ เดี๋ยวทางระบบจะมีการแจ้งตอบกลับมาหลังวันที่ 22 กันยายน 67 ค่ะ ว่าเรานะคะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ กลุ่มที่ 2 ถัดมานะคะ คือถ้าเกิดคนไหนที่ไม่เคยดาวน์โหลดแอปทางรัฐนะคะ ไม่เคยยืนยันตัวตนมาก่อน ก็จะต้องทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ทาง Play Store หรือว่า App Store นะคะ ในระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iOS ค่ะ ซึ่งจะไม่มีการส่ง SMS แนบลิงก์นะคะ หรือว่าส่งไลน์แนบลิงก์มาค่ะ ซึ่งถ้าเป็นพวกนั้นนะคะ ก็จะเป็นมิจฉาชีพค่ะ อย่าหลงเข้าไปกดนะคะ หลังจากที่เราโหลดแอปมาเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการกดลงทะเบียนนะคะ รับสิทธิ์ด้วยการยอมรับเงื่อนไขโดยกดทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ ตามด้วยการกรอกเลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็กรอกที่อยู่ตามบัตรประชาชน ตามด้วยการถ่ายรูปผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วทางระบบก็จะมีการส่งข้อมูลของเรานะคะ ไปตรวจสอบกับทะเบียนราษฎร์ว่าเป็นตัวจริงของเราหรือเปล่า แล้วถ้าเราผ่านเกณฑ์นะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะเหมือนกลุ่มแรกนะคะ ก็จะมีการตอบกลับมาวันที่ 22 กันยายนนะคะ 67 นะคะ ว่าเรานะคะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครนะคะที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือหรือไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็สามารถเตรียมบัตรประชาชนนะคะ ไปลงทะเบียนได้วันที่ 16 กันยาถึง 15 ตุลาคม 67 นะคะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดมาเพิ่มเติมนะคะ ว่าลงทะเบียนที่ไหนอย่างไรบ้างค่ะ